มาแล้วครับแม่ เขาอยู่กับผมเขาจะไม่ทำอะไรเขาจะไม่แย่งแน่ครับเขาก็ขอ
แล้วน่ารักจังเลยถ่ายรูปไหม
ไปวันอ่ะลุกลุกเดินเข้าไปเดินเข้าไปหาเขาเดินเดินเข้าไปกลุ่มเยอะมานี่เร็วมานี่เร็วลูกมา มาลูกมาขอกลางมาเลยลูกมา
โอ้ยหิว ขอให้แม่ลูกอ่อนหน่อยสิ
กลางมาเลย
พี่คะ
มาแม่ยื่นเลย
ขอ พี่คะขอให้ที่มีลูกเล็กหน่อยค่ะ
ครับแม่ยื่นเลย
อ่ะ ลงเลยตรงไหน
พี่คะตัวเนี้ยตัวเนี้ยแม่ลูกอ่อนน่ะเขาไม่ได้ว่าอะไรตัวเขาสงสารที่ตัวมีลูกเล็กจะยิงฟันทำไม
อ่ะ
ครับแม่เชิญแม่เย็น
ให้ตัวเนี้ยค่ะ
ตรงไหนอีก
ร่มเย็นไหมแม่ อ่าร่มเย็นเป็นสุขหลานชอบ
เจออีก
เชิญยืนตรงไหนก็ได้ลูก เชิญ ขอเขาลูกนะขอนะลูกนะ
แบ่งกันนะ
อ่าขอแม่นะ อ่า
โอ้ย โอ้ย
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
เรา อย่าดึงหัวสิอย่าเกเรพี่
อ่าลงมาถ่ายถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ลูกถ่ายไว้ไม่เป็นไรมาเดินมาลูกมาเดินมา
รอบหน้าให้รวยกว่านี้นะจะเอามาฝากอีก
เดินมาลูกมา แม่เดินมาผ่าเข้ามาเลย
แย่งใครบางคนกัน
แหวกให้ก็หน่อยนะนะนะแหวกให้หน่อยอ่า
หนึ่งสองสาม
ก็ขา
เกาะขาแล้วให้สิให้โอ้ย
ก็ขาดใช่โทรก็ขาดแล้วปูน
มีเกาะขาแล้วต้องให้นะจองผมจองครับ หมดเอาตรงนี้ลงมาเอาตรงนี้อย่าอย่าทำพี่แรงเดี๋ยวพี่เจ็บเดี๋ยวพี่เจ็บเบาๆเบาๆอ่าได้แล้วไป
นี่นะคนคนมีบุญอยู่เฉยอยู่เฉยแม่แม่ แม่ แม่ถ่ายรูปหน่อย บริวารครับถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห วันนี้ดีใจนะคะ
ยื่นให้แม่ยื่นให้
เต็มหัวเลย
อ่าน้องเม้งยื่นให้น้องเม้งยื่นให้ เชิญอ่าเชิญ
เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่เจ็บพอแล้วลูกหมดแล้วลูกโอ้ยเกาะขาหมดแล้วลูกหมดแล้ว
พอนะ ห้ามก่อห้ามแกะ
ถ่ายวิดีต้องใช้ถ่ายวิดีโอนะคะเพราะว่าไลฟ์สดไม่ทันจริงๆนะคะหลายจุดมากนะคะทั้งหมด หนึ่งพันขวดอ่ามาแล้วมาแล้ว จุดละสามร้อยกว่าขวดนะคะ จ้างบริการมาเหมือนเดิม เขาและหิวมาหลายวันแล้วด้วยวันนี้ได้กินกันแบบชุ่มฉ่ำจุใจไปเลยค่ะ
กินนมไงครับต้องกินนมก่อนอยู่แล้วล่ะ
นี่ที่เดิมเจ้าเดิมนะใครได้เราต้องรีบขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวเพื่อนแย่งนะคะ วันนี้ได้กินทั่วทั่ว นี้ มาให้อาหารลิงที่ศาลพระการนะคะ พี่หมอเหมาอาหารลิงมามาเลี้ยงแล้วก็ให้น้องเขาพามาเนาะมาเป็นฝูงเลย ให้เลยค่ะให้เลยค่ะเทได้เลยค่ะนี่นะคะ มีอาหารด้วยเป็นของชอบของเขาเลยนะคะนมเปรี้ยว อุ้ยนานๆได้กิน ของโปรด แต่ว่าไม่กล้าถือมาเองนะคะ ต้องต้องให้คนที่อยู่แถวๆเนี้ยเขาถือมาส่ง เยอะเลยค่ะ ดีใจได้นมนมเปรี้ยวเป็นของที่เขาชอบที่สุดเลย ดูตัวนี้ดูตัวนี้ โอ้โหท่าสวย
ท่าท่าท่าโดดนม เท่เท่มาก
เท่มากเลยอ่ะ โอ้โหดายิ้มหน่อย ยิ้ม